อาเจริญพร ท่านสาธุชน ญาติโยม สีสะแลงแงงนี้ ถ้าพูดถึงก็ คำว่าสีสะแลงแงงเนี่ย ก็ไม่ทราบที่มาที่ไปที่ชัดเจนว่าใครเป็นคนเรียก แต่ได้บันทึกไว้ในตำราว่าสีสะแลงแงงนี้เป็นมหาภูตผู้หนึ่ง นะซึ่งมีอำนาจมากมีบารมีมากแก่กล้าสามารถมาก แม้แต่ เขาเรียกว่าจ่ายมบาลนี่ ยังไม่รู้จะใช้วิธีอันไหนกำราบได้ อุปนิสัย ของมหาภูตผู้นี้เนี่ย เป็นผู้ที่รักสันโดษ นะ แต่ว่าข้อข้อเสียก็มีอยู่ก็คือ นะ ชอบดื่มน้ำสุราเมลัยคือน้ำเหล้านี่นะนะถือว่าเป็นโอสถ แต่ อุปนิสัยโดยทั่วไปของภูต ที่เราเรียกว่าสีสะแลงแงงนี้เป็นผู้ที่มีสัจจะวาจา เป็นผู้ที่มี ฤทธาอำนาจ สีสะแลงแงงนี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้รจนา สร้างสมัยก่อนก็สร้างเป็นผ้ายันบ้าง นะเอาหุ่นมาผูกมั่งทำเป็นตะกรุดทำเป็นหุ่นมั่ง และได้ทำเป็นเนื้อผงเนื้อโลหะบ้าง สีสะแลงแงง ท่านมีคุณสมบัติพิเศษ ยกตัวอย่างว่าหนึ่ง ท่านสามารถคุ้มครอง ดูแลรักษาไม่ว่าจะเป็น ทรัพย์สินสมบัติ สถานที่ ร้านค้าบ้านเรือน โรงงาน ตลอดจนถึง รักษาตัวของเรา ให้ขาดแคล้วจาก ภัยอันตรายทั้งหลาย เพราะท่านเป็นผู้ที่มีฤทธิ์มาก บุคคลไหนที่ มีศรัทธาบูชาสีสะแลงแงงนั้น ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า ท่านเกลียดคนโกหก เกลียดคนที่เอารักเอาเปรียบ เกลียดคนที่ ไม่มีความกตัญญู ไม่มีเมตตา เพราะนั้น เมื่อเรา จะบูชาสีสะแลงแงงนั้นก็ให้ประกอบด้วย หลัก ธรรมคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือให้มีศีลเป็นปฐมให้ทานบ้างเจริญจิตภาวนาบ้าง และเวลาเราขอพร ก็ขอในสิ่งที่เป็นไปได้ ขอพรให้ท่านรักษา ให้ท่านดูแลให้คุ้มครองหรือขอพรให้เราทำธุรกิจการงาน นะ แม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคถ้าเรามีความเชื่อศรัทธาแล้วเนี่ย สีสะแลงแงงจะบันดาลให้เป็นดัง ที่เราปรารถนาเจริญพร